สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ เมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเกิดเหตุภูเขาไฟแห่งอารมณ์โกรธได้ระเบิดขึ้นที่บ้านกกอกเป็นเวลานาน สิบห้า นาทีเพื่อทวงถามความเป็นธรรมเพราะตนเองได้ถูกกระทำและถูกกล่าวหาสารพัดสารเพ บัดนี้ เมื่อได้ระบายออกมาแล้ว บ้านกกอกได้กลับสู่ภาวะปกติแล้วจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันนะจ๊ะปลออยากระบายมั่งอะฮ่าฮ่าฮ่าสงสัยคนพูดจะเป็นไวยทองชัวร์ครับพี่น้องอ้อเจอแค่โจ้กกอกก็จอดแล้ว ลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนคลับของทนายเกียรติที่ได้เข้ามาเม้นนะครับคนแรกบอกว่าไม่ใช่ สิบห้า นาทีค่ะตอนไฟปะทุประมาณ สามสิบ นาทีแล้วไฟก็ปะทุปูดปูดเป็นช่วงๆถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีท่านทนายแสงสว่าง ได้แต่บอกลุงไปหาหนังสืออ่านสักเล่มมีความสุขทั้งภายนอกและภายในมีรอยยิ้มให้กอดลูกเวลาโรงเรียนเลิกเดี๋ยวภูเขาไฟก็หมดอายุถัดมานะครับบอกว่าดีค่ะระเบิดมั่งคนเหมือนกันไม่ใช่พระอิฐพระปูนให้มันโขกสับ แล้วต้องเอาคืนหนักๆถัดมานะครับบอกว่าวันนี้ในบ้านคงร้อนระอุ แนะนำลุงติดแอร์ด่วนค่ะคุณทนายถัดมานะครับบอกว่า เห็นทนายหิวแสงโพสต์อย่างครับ ถัดมานะครับบอกว่า ก็สมควรที่จะระเบิดอยู่หรอกค่ะท่านทนายเข้าไปดูปุ่มน้อย แล้วโอ้โห เบิดคำซีว่าวโคตรปากจัดด่าเขาสารพัดยิ่งไอ้ตุกติ๊กลุงไม่ได้พูดถึงมันบอกลุงน่ะไปท้าตีกับมัน เห็นแล้วงงเป็นไก่ตาแตกพวกสร้างภาพถัดมานะครับบอกว่า วันนี้ได้ยินบอใบไม้พูดพาดพิงเรื่องลูกแกเล่นเกมแกคงสุดทนค่ะแต่เราก็ไปเรียกแกสักสิบเม้นได้น่ะ ทั้งเห็นใจทั้งอยากให้หยุดเฮ้อถัดมานะครับบอกว่าพอลุงออกมาพูดตอบโต้นิดหน่อยก็หาว่ารังแกเด็กและไอ้ที่ไอ้เด็กเวรมันออกมาไลฟ์สดด่าว่าลุง กับคนที่เกี่ยวข้องกับลุงล่ะคะคำหยาบๆคล้ายๆทุกวันล่ะคะแค่นี้ถือว่าลุงแกทำมันจิบๆนะคะถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีค่ะ ท่านเข้าไปดูอยู่ค่ะ ก็เพิ่งจะรู้เรื่องบ้างบางเรื่อง เราไม่เคยรู้มาก่อน ฟังอีกฝ่ายพูดมาตลอดว่าลุงพลมีเงินหน่อยน่ะก็ลืมตัว ตอนลุงมีปัญหาแรกๆน่ะได้ไปกินข้าวที่บ้านเขาตลอด พอลุงมีเงินหน่อยน่ะ ผ่านหน้าบ้านยังไม่หยุดทักเขาเลย เขาเดือดร้อน ลุงก็ไม่ช่วยเขา สองผัวเมียไลน์ว่าลุงมาตลอด เพิ่งรู้ว่าเรื่องจริงลุงพลได้ออกมาพูดให้ เอฟ ซี ได้ฟังวันนี้ สองผัวเมียพูดได้แบบไม่อายเลยนะ ลุงพลแกไม่เคยว่าสองผัวเมียคู่นี้เลยนะ หน้าไม่อายจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เปิดแอร์ระบายเลยค่ะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญ ได้โพสต์ข้อความที่มีความเกี่ยวข้องกับลุงพลดังนี้ครับ ความสุขก่อตัวขึ้นและตลอดไป ยินดีกับลานพญานาคของชาวกกอกที่มีงานบุญ งานเลี้ยงเพียงเริ่มต้น ในกลุ่มเมื่อ ยี่สิบหก มีนาคม หกสี่ มีคนมากมาย ครื้นเครงดี กลางวันยังมีเด็กประถม ชื่นชมสามคันรถ บัสใหญ่ โด่งดัง เด็กเล็กยังรู้ ส่วนผู้ใหญ่รู้จักแทบทุกคน ยูทูบเบอร์หลายสิบช่อง พลอยเปรมปรีดา มีคะแนนคนท่องเปิดดูมากมาย เพราะทีวีช่องใหญ่ ยังเขินยังอายกันอยู่ที่จะนำเสนอ น้อย แต่ยังเสนอข่าวลบ กินอาหารคางคก กิ้งก่า เปรต ส่วนข่าวดีของลุงพล เยอะแยะไม่เสนอ ต้องขอทำใจกันก่อนจ้า ตอนนี้เด็กเล็กชื่นชมลุงพลมาก ถ้าไปทัศนศึกษา ขอไปที่บ้านลุงพลก่อน ได้ดูพญานาคด้วย จะเป็นเช่นนี้อีกยาวนาน ทีวีช่องใหญ่ๆ เอาแบบอย่างของเด็กไปใช้ก็ดีนะ ที่ไม่แขวะลุง จะได้มีคนดูมากขึ้น เด็กได้สาระไปเที่ยวชม หรือไม่ ได้สิ เพราะได้รู้ประวัติศาสตร์ของพญานาค กกอกว่าลุงพลสร้าง เด็กรู้ว่าคนค้านคือพญามาร อาจมีสามถึงหลายคน รอรวบรวมรายชื่อกันอยู่ ตอนนี้ทุกฝ่ายลงตัวตั้งแต่รมต.ป่าไม้วราวุธ กูรูวิษณุถึงนายก แต่ที่ยังชักช้าไม่ดำเนินการตามขั้นตอน แต่กำลังเยียวยานายทุนใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังคนเอาเรื่อง เพื่อไม่ให้เสียหน้ามากต่างหาก ท่านสุวัฒน์ไม่แกล้งสอบสวนคนจนหรอก ยิ้ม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 ไว้ สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนที่เป็นแฟนคลับของคุณวีระและแฟนคลับของลุงพลมาคอมเมนต์นะครับ คนแรกบอกว่า เขียนได้ถูกใจอีหลีเด้อจ้ะ ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ ดูแล้วมีความสุขกับพวกเขาเหล่านั้น และ กลับไปดูอีกฝั่งน่ะมีแต่คำหยาบ ดูได้ไม่ถึงสองนาทีจิตใจตกเลย ถัดมานะครับบอกว่ารอดูหน้านายทุนใหญ่อยู่นะคะ ความใหญ่กับความดีมีคุณธรรม ใครจะชนะน้อ ถัดมานะครับบอกว่า อยากเห็นคุณวีระไปบ้านกกอกจังเลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า อดเปรี้ยวไว้กินหวาน รอดูผลงานของกรรม แต่ลุงพลไม่เคยคิดอาฆาตพยาบาทใครเลย สุดยอดน้ำใจเขาช่างประเสริฐ คนที่ร้อนตัวเรื่องเครื่องดักฟัง ถ้าเขาเข้ามาคุยกับลุงพลดีๆ เราคิดว่าลุงพลก็พร้อมที่จะจับมือวางเรื่องนี้ทิ้งไปนะคะ แต่เขาคิดอย่างไรไม่ทราบ ดิ้นตั้งแต่ลุงพลยังไม่จุดไฟเลย เขาร้อนแล้ว อยากให้คนก่อ ลดแรงร้ายๆลงหน่อยนะ ห่วงอนาคตตนเอง คุยกันหลังไมค์ก็ได้นะ ลุงพลคงไม่ใจดำมั้งคะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมล ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เด็กดั่งผ้าขาว พวกต่ำตมหาเรื่องรังแก เด็กผอ.และโรงเรียน ทุกท่านดูครับ ว่าเราควรปกป้องดูแลใคร มาร่วมให้กำลังใจ และปกป้องเด็กนักเรียนผอ.และโรงเรียนกันครับ ปล.พวกคุณมันไม่ใช่คน จำไว้นะ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับโพสต์นี้ครับ คนแรกบอกว่า ลุงป้าเขาก็ช่วยเหลือเด็กๆ ที่โรงเรียนบ่อยๆ มีขนม มีไข่ไปให้เด็กๆ และเด็กๆจะไปดูรูปปั้นพญานาค ผิดตรงไหน เป็นทางผ่านก็แวะดูถ่ายรูป พวกชอบหาเรื่อง คิดๆ ใช้สมองบ้างนะ จะบ้าไปแล้ว ให้กำลังใจผอ.และเด็กๆจ้า ถัดมานะครับบอกว่า ผมเองก็เป็นครู ผมไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเสียหายเลยครับ แค่จอดพักรถ ถัดมานะครับบอกว่า ตรงไหนก็เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ทั้งนั้นแหละ มันอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไร เช่นรูปปั้นพญานาคสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะการปั้น รูปทรง ความอ่อนช้อยสวยงามเป็นต้น ทำข่าวแบบนี้หาเรื่องกันทั้งนั้นน่ะ เศร้าใจ ถัดมานะครับบอกว่า บ้านลุงพลเป็นกรณีศึกษาที่ตีแผ่ทุกมิติของสังคมไทย ที่ใช้สื่อเป็นเครื่องมือชี้นำถือว่าเป็นการได้เรียนรู้ที่ทันสมัย ให้เด็กเข้าใจในบทบาทของสื่อในปัจจุบัน และมีอาชีพยูทูบเบอร์ที่สร้างโอกาสสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวโดยการไลฟ์สด บอกเล่าถึงวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีของหมู่บ้าน ให้ทั่วโลกได้รู้จัก มีอีกมากมายให้ได้เรียนรู้ค่ะ อยู่ที่การชี้นำของครูบาอาจารย์ที่จะสื่อสารให้เด็กนำไปปรับใช้ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ทำทุกทางที่จะให้ดินแดนแห่งนี้เสียหายให้คนมองในแง่ร้ายทำร้ายรังแกแรงศรัทธาโจมตีทุกทางทุกคนที่เข้ามาใจบาปคนพวกนั้นถัดมานะครับบอกว่านินทากาเลเหมือนเทแกลบไม่แสบเท่าเอาดากไปขูดหินคนมันไม่ชอบก็พูดไป อยู่กับกลุ่มที่ชอบดีกว่าปิดหูปิดปากนั่งนอนสบายถัดมานะครับบอกว่า เด็กๆรู้จักลุงพลป้าแตนเด็กๆรัก ลุงพลป้าแตนและพวกคนที่คิดไม่ดีเหล่านั้น มีเด็กๆรักและวิ่งเข้าหาเรียกชื่อกึกก้องเหมือนลุงพลป้าแตนไหมถามหน่อยถัดมานะครับบอกว่า ภาคอีสานครูโรงเรียนเด็กเขาไม่มีปัญหากับใครไม่มีมลทินอะไร ทำไมต้องลากพวกเขาที่บริสุทธิ์มาด้วยจิตใจทำด้วยอะไร จิตใจพวกคุณคงเป็นพวกยักษ์พวกมารกันเนาะ หาเรื่องทุกคนที่เข้าไปในบ้านกกอกแม้กระทั่งลานพญานาคที่ไม่ได้ทำร้ายใคร เห็นแล้วเศร้าใจกับจิตใจคนที่เป็นสัตว์ประเสริฐ อายสุนัขจังถัดมานะครับบอกว่า คนอคติมันจ้องจะหาเรื่องเขาทุกเรื่องน่ะ คุณทนายละเหี่ยใจกับพวกนี้นะ บอกว่าตัวเองทำดีซะเหลือเกิน